ทุกท่านครับผมนิติสว่างทรัพย์ครับ ก่อนหน้าที่ผมจะเข้ามาทำธุรกิจ agel นะครับผมเป็นวิศวกรเจาะน้ำมันนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานในเรือน้ำมันอยู่หลายปีนะครับแต่ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจากคนที่เคยแอนตี้และลบมากๆกับงานขายตรงและเครือข่ายนะครับปัจจุบันเนี่ยผมเข้ามาเติบโตอย่างมหาศาลมากในธุรกิจ agel นะครับจะบอกว่าวันนี้เนี่ยใครก็ตามที่ได้เห็น agel นะครับแล้วไม่หยิบฉวยเป็นโอกาสครับถือได้ว่าพลาดโอกาสมหาศาลครับอยากจะเรียนถามทุกท่านแบบนี้นะครับถ้าคุณสามารถจะทำงานอะไรบางอย่างประมาณสักสองปีแล้วคุณเกษียณเลยทั้งชีวิตดีไหมครับ ถ้าเกิดพวกเราพูดถึงเกษียณที่รายได้อย่างต่ำๆหนึ่งล้านบาทต่อเดือนเนี่ยน่าสนใจไหมครับ และวันนี้นะครับ ในองค์กรของเรานะครับในระยะเวลาที่เปิดเป็นทางการเพียงแค่ประมาณหนึ่งปีหกเดือนนะครับเรามีคนมีรายได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือนเจ็ดคนครับ และภายในสิ้นปีนี้ครับเมื่อเวลาครบสองปีเนี่ยผมมั่นใจว่าเรามีคนมีรายได้เกินหนึ่งล้านบาทยี่สิบคนครับปีหน้าจะเป็นประมาณหกสิบคนครับอีกประมาณสามปีหน้าจะเป็นประมาณสามร้อยคนครับ วันนี้เจลกำลังร้อนแรงอย่างที่สุดครับถ้าท่านกำลังหาโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะครับเอเจลคือคำตอบที่ดีที่สุดแน่ๆ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเรามีผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นครับ รูปแบบของอาหารเสริมแบบเจลที่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายนะครับแล้วก็อร่อยนะครับและพกพาได้สะดวกนะครับปลูกกับแผนรายได้ครับที่จ่ายลึกไม่มีจำกัดชั้นนะครับทำองค์กรแค่สองทีมนะครับแค่สองทีมพอนะครับถ้าคุณเจอคนเก่งซ้ายคนคนเก่งขวาคนเชื่อไหมครับหนึ่งล้านบาทเดือนถึงแล้ว ดังนั้นนะครับเมื่อตอนผมเขียนหนังสือที่ชื่อว่าเดือนละล้านเขาทำได้นะครับเพื่อนๆหลายคนโทรศัพท์หาผมครับหัวเราะเยาะก็จริงหรือว่าทำได้เหรอนะครับนายเนี่ยทำได้สินายเนี่ยลุยแหลกในความสามารถในมีประสบการณ์สูงแต่วันนี้เป็นไงครับหนึ่งปีกับห้าเดือนเป็นทางการมีไปแล้วเจ็ดคนครับผมย้ำทีนะครับสิ้นปีนี้ยี่สิบปีหน้าหกสิบอีกปีหนึ่งสามร้อยครับถ้าคุณยังรอช้าอยู่นะครับโอกาสมันจะค่อยหายไปครับอย่าเป็นกำลังใจสำหรับทุกท่านครับรีบเริ่มต้นเอเจลชั่วโมงนี้ครับ